โอ้ยนี่พวกเรากำลังติดตามบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปกันแน่นะคะ ทำไมวันนี้เนี่ยสาวๆ Blackpink ค่ะ พวกเธอเนี่ยแข่งกันหล่อแข่งกันเท่มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะภูริสค่ะ โอ้โห มาทีนี้กร้าวใจสุดๆกันไปเลย แล้วพี่จีซูค่ะก็ไม่เบานะ วันนี้ไม่หวานกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ขอแนวเท่ๆเข้มๆนะตามน้องๆกันไปด้วยนะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะ เธอก็ไม่ลืมที่จะขายของนะคะ มีการจัดแว่นตา Gentle Monster ของเธอค่ะ พกขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในรอบ sound check อีกเช่นเคย และก็มีนะคะที่ตลกมากๆค่ะที่ฮานะคะ ให้เราค่ะก็นึกว่าอะไรนะไปติดก้นน้องแชงนะคะ ที่แท้ค่ะ คนสวยค่ะก็ลืมเอาป้ายกางเกงออกนั่นเองนะคะ สาวๆ Blackpink ค่ะในรอบ sound check เนี่ยวันนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นวันแรกนะที่จะไปแสดงในแอตแลนตาค่ะ ทุกคนเนี่ยดูพร้อมมากๆนะหลังจากที่หยุดไปสองวันค่ะ กลับมาคราวนี้เนี่ยพลังล้นเหลือมากๆเลยนะคะ ดูคึกกันมากเลยนะคะ แต่ละคนค่ะ แล้วก็วันนี้น้อง Lisa ค่ะ เธอมาในลุคผมดำยาวตรงนะคะ เปลี่ยนทรงผมไม่ซ้ำกันเลยค่ะ แต่ละเวทีเรียกว่าเป็นกำไรของคนดูจริงๆเลยนะคะแอดก็เอาบรรยากาศค่ะ รอบ sound check นะที่แอตแลนตามาฝากแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอติดตามดูคอนเสิร์ตสาวๆ Blackpink ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า